เชยชาอยู่ใหญ่ อาหายใครต่อใครอะไรทั้งนั้น
เอ้าฮิฮิฮิดูให้ดีเขาลีลากันนะ
เอาละทุกๆคนเงียบๆกันหน่อยนะครับ ไม่มีงานเลี้ยงใดที่ไม่เลิกลา
แต่ก่อนที่จะปิดฟลอร์ในวันนี้นะคะ เรามาสนุกกันให้สุดๆ กับลีลาแบบไทยๆในจังหวะ ตะลุงค่ะ
โอเค นั้นทุกคนเดี๋ยวเรามาซ้อมท่าเต้นกันนะครับ จะได้พร้อมเพรียงกันนะครับ เริ่มจากเท้าผู้ชายนะครับ ผู้ชายขึ้นหน้าข้างซ้ายนับ2ถอย3 4ชิด1ถอย2 3 4ชิด1 2 3 4ชิด1 2 3 4ชิด1
ค่ะสำหรับจังหวะตะลุงนะคะ ก็เช่นเดียวกันกับจังหวะอื่นๆค่ะ คือผู้ชายจะเริ่มกันจากเท้าซ้ายก่อน โดยก้าวเท้าซ้ายไปข้างหน้านับ2ถอยเท้าขวาไปข้างหลังนับ3ก้าวเท้าซ้ายและก้าวเท้าขวาชิดเท้าซ้ายนับ4ก้าวเท้าซ้ายไปข้างหน้านับ1ก้าวเท้าขวาถอยหลังนับ2ก้าวเท้าซ้ายไปข้างหน้านับ3ก้าวเท้าขวาถอยหลังและก้าวเท้าซ้ายชิดเท้าขวานับ4ก้าวเท้าขวาถอยหลังนับ1จับจังหวะนับง่ายๆนะคะ2 3 4ชิด1 2 3 4ชิด1
สำหรับเท้าผู้หญิงครับเชิญครับ
ค่ะส่วนของผู้หญิงก็คล้ายๆกับของผู้ชายแต่ว่าเราจะเริ่มด้วยเท้าขวาก่อนนะคะ วางข้างหลังเป็น2 3 4และ1 2 3 4และ1 2 3 4และ1
ค่ะ การเต้นรำจังหวะตะลุงของผู้หญิงนั้น ก็เริ่มจากเท้าขวาก่อนเช่นกันนะคะ โดยก้าวเท้าขวาถอยหลัง ถอยเท้าซ้ายมาแตะนับ2ก้าวเท้าซ้ายไปข้างหน้า ก้าวเท้าขวามาแตะนับ3ก้าวเท้าขวาถอยหลังและถอนเท้าซ้ายชิดเท้าขวานับ4ก้าวเท้าขวาไปข้างหลังและถอนเท้าซ้ายมาแตะนับ1ก้าวเท้าซ้ายไปข้างหน้า ก้าวเท้าขวามาแตะนับ2ก้าวเท้าขวาไปข้างหลัง ก้าวเท้าซ้ายมาแตะนับ3ก้าวเท้าซ้ายไปข้างหน้าและก้าวเท้าขวาชิดเท้าซ้ายนับ4ก้าวเท้าซ้ายไปข้างหน้า ก้าวเท้าขวามาแตะนับ1
ครับตอนนี้เรามาดูวิธีการวางมือนะครับ สำหรับผู้ชายมือซ้ายตั้งฉากกับผู้หญิงนะครับ มือขวาแตะที่ไหล่ซ้ายของผู้หญิงนะครับ
สำหรับผู้หญิงนะคะ มือขวาประกบกับมือผู้ชายนะคะ แล้วมือซ้ายวางที่บ่าของผู้ชายนะคะ
ครับดูด้านหลังนะครับ ด้านข้างนี้นะครับ ครับลองเต้นดูนะครับ2 3 4และ1 2 3 4และ1
สั่งเสียเมียเสียจนรุ่งจะรีบเข้ากรุงมุ่งไปซื้อทองสั่งเสียเมียเสียตะวันส่องจะรีบไปจองช่องตีตัวจูจีกับเมียเสียจนบ่ายแม้มันวุ่นวายมันวุ่นวายไม่สบายทั้งตัว เตาก็มัวมืดหน้าเฝ้าชวนเมียเสียจนค่ำเมียก็เจ้ากรรมช่างทำเชยชาไหว้วอนเมียเสียประจันจาจะพาแก้วตาเที่ยวกรุงศรีสี่สาวเฝ้าเมียเสียจนตัวสั่นมาไปด้วยกันไปด้วยกันเที่ยวเมืองกรุงสักที ที่คงสุขีดีแน่
ที่มาพระประแดงไม้มาแหล่งมอนเที่ยวเดินล้อตอกตอนเสียจนอ่อนใจ
แน่ทำมองชอบคนถ้าเจอคนผู้ใด
น้องนี่มอญหรือไทยดวงใจฉันบอกมา
แต่จริงทำอะไรฉันไทยแน่นอน
แต่มีเชื้อชาติมอญหรือไรแก้วตา
ก็มีตามตระกูลที่ไพบูลย์สืบมาเชื้อชาติมนทุกคลาวิญญาเป็นชาติไทย
ยินดียินดีที่มีชาติเชื้อมอญทั้งเครือพี่ยอมเชียร์ขวัญใจ
เออน้องมาถามมาถามทำไม
เพราะปองต้องใจใฝ่หาคนมอญ
อย่ามาเลี้ยวเกี่ยวกันฉันไม่ชอบคุณ
ที่ชวนน้องได้บุญนุนเธอแน่นอน
ไม่ยอมมีเมตตาเที่ยวลาพาปากบอน
ขอโปรดจงสังวรชวนมอญสอนผ้ากัน พี่มาพระประแดงไม้มาแหล่งมอนเที่ยวเดินล้อตอกตอนเสียจนบอดใจ
แอบทำมองชอบคนใครจะพ้นผู้ใด
น้องนี่มอหรือไทยดวงใจเช่นบอกมา
แปลกจริงทำอะไรฉันไทยแน่นอน
แต่มีเชื้อชาติมอญหรือไรแก้วตา
ก็มีตามตระกูลที่ไพบูลย์สืบมาเชื้อชาติมนทุกคราวิญญาเป็นชาติไทย
ยินดียินดีพี่มีชาติเชื้อมอญทั้งเครือพี่ยอมเชื่อขวัญใจ
เออน้อมาถามมาถามทำไม
เพราะปองต้องใจใฝ่หาคนมอญ
อย่ามาเลี้ยวเกี่ยวกันฉันไม่ชอบคุณ
พี่ชวนน้องได้บุญนุนเธอแน่นอน
ไม่ยอมมีเมตตาเกี่ยวลาพาปากปอน
ขอโปรดจงสังวรชวนมอสอนผ้าเออ น้ำกับไฟเพราะกันน้ำจึงสำคัญตรงมันดับไฟเหลือแต่เรารักจริงรักใจเพราะไฟรักใครรักใครเราโอ้รักมาจุดไฟ เผาใจจนไม่สบาย รุ่มร้อนจนแทบตายดินเลยโอ้ใครเอ่ยจะมาช่วยเรา
นอนแสงเพลงที่ใด เผาใจคนที่เมา หากถ้าคงวอดไฟไม่เบาเร็วเร็วเข้าพวกเรารุดไป หน่วยของเราพร้อมกันมิช้านำรักมาล้างไฟ ไฟรักไม่หัวใจหนไหนนำน้ำใจล้างพลัน หน่วยของเราพร้อมกันมิช้านำรักมาล้างไฟ ไฟรักไม่หัวใจหนไหนนำน้ำใจล้างพลัน น้ำดับไฟนั้นมีของไฟแล้วไฟเผาใจใดมาดับมัน รักไม่ใจยิ่งรวนทุกวันเพราะไฟรักนั้นมัน ผูกรักสมัครใจ ร้อนไฟที่ศรัทธา แต่หญิงเราต้องมองด้วยตาเราไม่กล้าบอกใครให้อาย
โน่นแสงเพลิงไม่ใจ เห็นไฟลามไม่คลาย อย่าช้าเลยพวกเราผู้ชายเราเป็นฝ่ายดับเพลิงสายตา ขึ้นรถเร็วแล้วเปิดวอวอไฟรักรอฉันมา พอถึงไฟล่างไฟมิช้าคนสายตาหวานเย็น ขึ้นรถเร็วแล้วเปิดวอวอไฟรักรอฉันมา พอถึงไฟล่างไฟมิช้าคนสายตาหวานเย็น
สุขใจอะไรไม่ปานรักหวานชื่นบานสันดวงสันใจ
ตกมันชะกันเกริกไกรขึ้นไปด้วยกัน
ออกความรักมันลื่นมันรมมันลอยถ้วยลมจะมีมันหมอกควัน
เมื่อไรรักได้ผูกพันทั้งโลกก็พลันฝันต้องลองไกล
จูบกันก็ฉันสักทีแล้วดูโลกสิว่ามีอะไร เบียดกันเสียฉันเข้าไปแล้วดูอะไรว่าในโลกนี้ โลกนี้รักใครไว้ก็เมื่อรอยฝันก็ละอองธุลี โลกมันหมุนว่าลามปีด้วยแรงรักที่ฤดีดื่มดา
สุขใจอะไรไม่ปานรักหวานชื่นบานสันสวงสันใจ สุขมันชะกันเกริกไกรขึ้นไปด้วยกัน โอ้ความรักมันลื่นมันรมมันลอยถ้วยลมจะมีมันหมอกควัน เมื่อไรรักได้ผูกพันทั้งโลกก็พลันฝันต้องลองไกล อยู่กันก็ฉันกับพี่แล้วดูโลกนี้ว่ามีอะไร เบียดกันเสียฉันเข้าไปแล้วดูอะไรว่าในโลกนี้ โลก รักใช่ไรของเมื่อลอยฝันฟ้องละอองสุรี โลกมันหมุนว่าลาปีด้วยแรงรักที่หรือดีดื่มดาว